เอาล่ะมาในเบรกนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวกันที่ที่หนึ่งที่จังหวัดสกลนคร ไปเที่ยวสนุกแน่ๆ
สกลนครเนี่ยสกลนครเป็นจังหวัดในภาคอีสานใช่ไหมแต่คุณคะ ว่ากันว่าที่สกลนครเขามีทะเลด้วย
ฮะ
เชื่อไหมล่ะทะเลที่เรียกได้ว่าเป็นพัทยาอีสานเลยคุณผู้ชม
ทะเล โอ้โห
เอาอกเอาใจคนที่อยากจะไปทะเลแต่ไปไม่ถึงพัทยาก็มาเที่ยวสกลนครกันก็ได้
เฮ้ย
คุณนิวนาว
เฮ้ยนี่ทะเลจริงๆนะเนี่ย
จริง
เหมือนทะเลมากคือทะเลใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ๆมันเป็นทะเลแต่เป็นทะเลเทียม
น้ำเค็มอ๋
ฮะ
เป็นทะเลเทียมอยู่ภาคอีสาน
อ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่ากันว่าที่แห่งนี้นะมีนักท่องเที่ยวนิยมไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเขาเรียกกันว่าหาดพัทยาวาริชภูมิ
ครับ
หรือหาดสวนหินเขื่อนน้ำอูนค่ะอยู่ที่บริเวณเขื่อนน้ำอูนตำบลปาโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครบ้านเฮานี่ล่ะเด้อ
อืม
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าพาไปชลบุรีพัทยาอะไรพวก
ค่ะ
ไม่
นั้นอย่างนั้นไม่เกี่ยวนะ
เออ
มันเหมือนมากจริงๆคุณ
เหมือนมาก
เออ
ผู้ชมต้องดูดีๆ
เหมือนทะเลมากอะ
สุดลูกหูลูกตาแล้วมองไปดูสิคะเห็นภูเขาเห็นมันเกาะแก่งมันเหมือนทะเลจริงๆอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อีสานนี่แหละโอ้โห
ของแท้แน่นอนเลยนะคะแล้วคุณผู้ชมคะลองสังเกตดีๆนะน้ำเนี่ยนะคะยังใสสวยเป็นสีฟ้าเป็นธรรมชาติหาดทรายก็ขาวสะอาดดูสิงดงามจริงๆเหมือนอยู่ทะเลภาคตะวันออกจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
และหาดนี้ค่ะก็อยู่บนกลางเทือกเขาภูพานมีลานดินสีขาวทอดยาวไปตลอดริมน้ำเลยนะคะนักท่องเที่ยวก็เลยแห่แหนมากันอย่างมากมายดูแล้วแหมสบายอุราจริงๆบางคนก็กระโดดน้ำตูมตามกันสนุกสนาน เอาห่วงยางมาลอยคอกันแบบนี้โอ้โหได้บรรยากาศจริงๆนะคะและนอกจากน้ำเนี่ยนะคะจะบอกว่าใสแล้วก็สวยแบบทะเลอย่างนี้
อ่าฮะ
ยังมีพื้นที่ป่าเขาที่รายล้อมสวยงามมากๆส่วนเรื่องของความสะอาดความสะดวกความสบายนี่พูดได้เลยว่าสายช็อปสายชิลเนี่ยนะคะสบายใจแน่นอนเพราะที่นี่เขามีร้านจำหน่ายสินค้าโอทอป
อืม
ครับ
สินค้าอาหารพื้นบ้านมีห้องน้ำไว้บริการอำนวยความสะดวกแล้วก็ยังมีเสื้อชูชีพมีห่วงยางคอยบริการเต็มที่เลยนะ
โอ้ดีจัง
ว้าว
คะ ทีนี้ใครจะกังวลเรื่องความปลอดภัยก็บอกเลยว่าโอ้สบายใจเลยค่ะเพราะเขาจัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในพื้นที่มาคอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวด้วยนะจ๊ะนี่จัดเอาไว้อย่างเต็มที่แบบนี้คุณดูมันเหมือนการเที่ยวป่าเขากับเที่ยวทะเล
ครับ
อืม
อืม
ผสมผสานผนวกกันนะคะคุณจะได้ทั้งการเล่นน้ำที่อยู่ในบรรยากาศท่ามกลางความกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเหมือนไปทะเล
ค่ะ ใช่
แล้วก็ยังได้เห็นต้นไม้เห็นไหมคะเห็นทิวเขาเห็นโขดหินได้ไปเดินย่ำดินย่ำทรายโอ้โห
ค่ะ
คุ้มอ่ะ เที่ยวทั้งทะเลด้วยเที่ยวทั้งป่าเขาด้วยอยู่ที่สกลนครนี้เองคุณผู้ชมภาคอีสานบ้านเฮานี่แหละ
สวยมาก ใช่ ภาคอีสานก็มีทะเลให้เที่ยวแล้วนะคะ
มีทะเล
ทะเลน้ำจืดนะ
ใช่ค่ะทะเลน้ำจืด
มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนนี่แหละ
เอาลิ้นลองไปแตะดูได้นะคะ
<laughs> ไม่ต้องทำขนาดนั้น
ดิฉันเชื่อว่าเด็กๆทำ คุณเคยไหมตอนเด็กๆอยากรู้น้ำทะเลเค็มหรือเปล่า
โอ้ยเจ้มจน
เค็ม
<laughs> รสชาติเจ้มจน
ใช่ไหมเวลาเราจะทดสอบ
นัวๆนิดนึง
ใช่
ว่าน้ำทะเลเค็มหรือเปล่า
อืม
คุณจะทดสอบยังไงอะ
ใช่ นั่น
ลิ้นคือโสตประสาทที่รับรส
แยกได้อย่างชัดเจนแล้วว่าน้ำจืดน้ำเค็ม
ค่ะ แต่บางทีดิฉันอยู่ในสระว่ายน้ำก็เค็ม ฮะ
ก็แล้วแต่สระ
ตอนเรียนว่ายน้ำตอนเด็กๆ
ก็แล้วแต่สระ
ค่ะ
บางสระมันก็เค็มบ้างคลอรีนเยอะบ้างก็ว่าไป
ไม่ได้ปัสสาวะเพื่อน
นะ
อันนั้นต้องระวัง
อย่าไปมองอย่างนั้น พูดมานี่แหมเด็กๆน้องๆหนูๆเขาดูอยู่เขาไม่กล้าโดดลงสระกันพอดี
โอ้ยน้องร้องไห้
เออ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่กินไปหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs>